สวัสดีครับผมนายสุรกาชันนะครับเป็นคุณครูฝ่ายแนะแนวนะครับฝ่ายส่วนการศึกษานั่นเองนะครับก็วันนี้อาจารย์จะมาเล่าถึงทำไมถึงต้องเรียนสายอาชีพที่เทคโนชลครับ อ่ะมาเริ่มที่ข้อแรกกันดีกว่าข้อแรกเนี่ยวิทยาลัยของเรานะครับเน้นปฏิบัติจริงมากกว่าท่องจำการเขียนเลคเชอร์การจดอะไรเงี้ยมันจะมีน้อยมากๆเราจะมีการปฏิบัติจริงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงการลงมือเขียนโปรแกรมการทดสอบการขายหรือแม้กระทั่งการทดสอบภาษาในการพูดของการท่องจำการพูดการสื่อสารที่สำคัญนะครับภาษาเรียนกับเจ้าของภาษาด้วยนะครับ ครับส่วนข้อต่อไปนะครับวิทยาลัยของอาจารย์เนี่ยมีการฝึกงานด้วยการฝึกงานเนี่ยเรามีสถานประกอบการชั้นนำมากมายเลยนะครับนี่เดี๋ยวขึ้นภาพให้ตรงนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับน้องสามารถเลือกที่ฝึกงานได้ด้วยนะที่สำคัญได้เงินเดือนด้วยนะครับหลักหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่นหมื่นต้นต้นหมื่นต้นต้นเน้นๆนิดๆนะ และที่สำคัญนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีนะครับมีรายได้ระหว่างเรียนและมีงานทำเมื่อเรียนจบนะครับ ส่วนค่าเทอมของเรานะครับบริหารทุกสาขาปวช หกพัน บาทช่างอุตสาหกรรมปวช แปดพันเก้าร้อย บาทและ บี พี b บริโกโปรแกรมปวช หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแจก iPad ด้วยนะ ใช่ครับผมหมายถึงวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีเป็นวิทยาลัยที่ติดหนึ่งในห้าของประเทศและเป็นอันดับสองของจังหวัดชลบุรีนะครับการันตีด้วยรางวัลพระราชทานสามสมัยและโล่ถาวรเทรนอนาคตรอคุณอยู่คุณพร้อมมาแล้วยังรับสมัครแล้ววันนี้ แล้วเจอกันนะจ๊ะ